บทสาธยายธรรมเรื่อง สมณพราหมณสูตรที่สอง การรู้แจ้งในความจริงห้าแง่มุมของธาตุสี่คือมาตรฐานแห่งความเป็นสมณะ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ธาตุสังยุต จตุตถวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในความเป็นสมณพราหมณ์ที่แท้จริงทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรที่เก้าแห่งวรรคนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทรงแสดงถึงมาตรฐานสูงสุดของความเป็นสมณะและพราหมณ์ โดยใช้ความรู้แจ้งในธาตุสี่เป็นเครื่องวัดในแง่มุมที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่า สมณพราหมณสูตรที่สอง เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า สมณพราหมณะ แปลว่า สมณะและพราหมณ์ เมื่อรวมกันแล้ว สมณพราหมณสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องสมณะและพราหมณ์ หัวใจของพระสูตรนี้คือการสถาปนานิยามของสมณะและพราหมณ์ที่แท้จริง ว่าคือผู้ที่รู้แจ้งตามความเป็นจริง ในความจริงห้าแง่มุมของธาตุสี่ คือ สมุทัย คือเหตุเกิด อัตถังคมะ คือความดับไป อัสสาทะ คือความน่ายินดี อาทีนวะ คือโทษ และนิสรณะ คือทางออก ส่วนผู้ใดก็ตามที่ไม่รู้แจ้งในธรรมเหล่านี้ แม้จะได้รับการยอมรับว่าเป็นสมณะหรือพราหมณ์ในสังคม ก็หาใช่สมณะหรือพราหมณ์ที่แท้จริงไม่ และย่อมไม่สามารถบรรลุถึงประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือความเป็นพราหมณ์ได้เลย เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตามที่ไม่รู้แจ้ง ตามความเป็นจริงซึ่งเหตุเกิด ความดับ ความน่ายินดี โทษ และเครื่องสลัดออกแห่งธาตุทั้งสี่เหล่านี้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น พระองค์ไม่ทรงยอมรับว่าเป็นสมณะที่แท้จริง และพวกเขาย่อมไม่สามารถทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรืออริยมรรค และประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ หรืออริยผลได้เลย ในทางตรงกันข้าม สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตามที่รู้แจ้งตามความเป็นจริง ซึ่งเหตุเกิด ความดับ ความน่ายินดี โทษ และเครื่องสลัดออกแห่งธาตุทั้งสี่เหล่านี้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น พระองค์ทรงยอมรับว่าเป็นสมณะที่แท้จริง และพวกเขาย่อมสามารถทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ และประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ได้ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญา ในการเลือกที่พึ่งและในการประเมินคุณค่าของบุคคล ขอให้เราจงอย่าได้ยึดติดอยู่กับสมณศักดิ์หรือรูปแบบภายนอก แต่จงมองไปที่ความรู้แจ้งในความจริง ห้าแง่มุมของธาตุสี่ซึ่งเป็นเครื่องวัดคุณค่าที่แท้จริง และในขณะเดียวกัน ก็ขอให้เราจงมีความเพียรพยายามในการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อที่เราจะได้เป็นสมณะที่แท้จริง ผู้สามารถบรรลุถึงประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ คืออริยมรรคและอริยผลได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้